สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตามต่อแนวทางตัวเลข ชุดบนล่างครับพี่น้องเนาะชุดบนล่าง ของพ่อนครนายกเด้อครับพี่น้องครับงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมหกสิบหกครับพี่น้อง ครับ งวดที่ผ่านมาครับผมสิบหกกันยายนพอกับเขาที่ หกสี่สี่หกครับพี่น้องเนาะเลขของพอ แล้วก็ เลข คู่ทางครับผมเสียดายครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น แปดหนึ่งกับแปดสองครับผมครับ แล้วก็มาที่เลขหลักร้อยเด้อครับพี่น้องครับ ก็เป็นถือว่าเป็น งวดแรกครับพี่น้องเนาะที่พอห่างหายไปเกี่ยวกับเลขหลักร้อย พอก็กลับมา ให้อีกครั้งหนึ่งเด้อครับผมงวดที่ผ่านมา หลักร้อยพ่อให้หนึ่งเจ็ดแปดครับผมเข้าที่แปดครับพี่น้องเนาะ ครับหลักร้อยเข้าที่แปด หนึ่งก็แถมไปเข้าเลขหลักสิบพร้อมครับผมครับ เอามาตามกันต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขพ่อนครนายก สามสิบหกหางเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม ครับในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางตัวเลขของ แม่สระบุรีหรือว่าแม่ เอฟ ซี สระบุรีครับผม ครับเลขของแม่ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้อง ครับ เลขเพิ่นบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะจับมาเน้นๆครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยเข้าสามตัวมาแล้วเด้อครับพี่น้องสามตัวสองตัว ครับล่าสุดก็เป็นเก้าหนึ่งครับพี่น้องเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ อ่าหลุดไปครับผมครับก็มาตามตัวเช่นเคยครับพี่น้องตัวเลขก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาครับ คลิปนี้ก็จะได้พบกับสองสำนักเด้อครับพี่น้อง พ่อนครนายกกับแม่สระบุรีครับผม เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขสองสำนัก พ่อนครนายกกับแม่สระบุรีครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนี่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับแนวทางตัวเลข อีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะนำเสนอเป็นลำดับต่อไปเด้อครับผมอย่างเช่นป้าเล็กครับผม ป้าเล็กนี่ครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เป็น แฟนคลับป้าเล็กจะรู้ดีครับผม ที่เก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ได้ตามนี่ ต้องรอประมาณห้ามือถึงหกมือเด้อครับผมหลังเลขออกครับเพราะว่า ปู่ ที่ป้าเล็ก อาศรัทธาครับผมเพิ่นจังจะได้ให้มาครับพี่น้องเนาะครับผมรอประมาณ ห้าหกมือครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาใหม่อาจจะบ่รู้เด้อครับผมว่าปันใดคือนั่นปล่อยปลาเล็กแท้ครับผมครับต้องรอประมาณห้าหกมือครับ แล้วก็ในส่วนของเลขของอาจารย์ชายแดนเด้อครับผมอาจารย์ชายแดน น้ำเชื่อผ้ารวยกับเก่ามาเชียร์ก็ได้ อาเก่ามาเชียร์ก็ได้โทรไปสอบถามกับอาจารย์แหละครับผมเพราะว่าก็มี อ่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์ครับพี่น้องเนาะว่าอาจารย์ มาคอมเมนต์ปล่อยเลขปล่อยหยังครับผมก็ไปสอบถามแล้วอาจารย์บ่ได้มา คอมเมนต์เด้อครับพี่น้องตัวเลขอาจารย์คำนวณบ่ทันได้แล้วครับผม ขออ่าแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี ตามนี้เด้อครับผมว่าอาจารย์ชายแดน ยังบ่ทันได้คำนวณเลขแล้วครับผมครับ ก็อาจารย์ว่า สองสามมื้อครับผมอาจารย์จะสกิดมาครับพี่น้องเนาะถ้าเสร็จเรียบร้อย โดยเฉพาะเลขล่างครับผมเลขวิ่งครับผม เอา เพื่อเป็นการเสียเวลาเด้อครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขพ่อนครนายกกับ แม่ เอฟ ซี สระบุรีกันเลยครับ เอานี่ครับพี่น้องครับผม เลขพ่อนครนายกงวดที่ผ่านมาเด้อครับผมกับเข้าที่หกสี่ครับพี่น้องเนาะเขาเลขล่าง เป็นเลขชุดเต็มบนล่างครับพี่น้องครับ ส่วนเลขหลักร้อยครับผม หนึ่งเจ็ดแปดเข้าที่แปดเด้อครับผมครับเข้าที่แปด เอามาเบิ่งกันในงวด หนึ่งตุลาคมกันเลยครับผม เลขพ่อนครนายกชุดเต็มครับ สามสิบหกหาง แถมหลักร้อยให้พร้อมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิอ่านให้ฟังเด้อครับผม ครับ มีห้าศูนย์ห้าเก้าห้าสองห้าสามหกศูนย์หกเก้าหกสองหกสาม สองเก้าสองศูนย์สามเก้าสามศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้า หนึ่งหกสี่หกเจ็ดหกแปดหก สองหนึ่งสองสี่สองเจ็ดสองแปด สามหนึ่งสามสี่สามเจ็ดสามแปดครับผมครับ มีตัวมักตัวชอบบ่ครับพี่น้องครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับถ้ามีตัวเด่นดึงออกมาครับผมครับตัวเลขของพอ หลักร้อยครับพี่น้องเนาะงวดนี้ได้สี่ตัวเด้อครับผม หนึ่งสี่ห้าเจ็ดครับผมหนึ่งสี่ห้าเจ็ดหลักร้อยพ่อนครนายก เพิ่นแถมเลขติด ครับพี่น้องเนาะเลขติดบน ร้อยสิบหน่วยครับผม หกเจ็ดแปดเก้าต้องมีให้เห็นครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เลขชุดสามสิบหกหางบนล่างพ่อนครนายกแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องเก่ามาเชียร์กันให้ฟัง รอบหนึ่งแล้วครับผมครับ มาที่เลขของแม่ เอฟ ซี สระบุรีครับ แม่ เอฟ ซี สระบุรี ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับ เลขหลักหกหนึ่งเก้าสองศูนย์ครับผม เลขเด่นบนล่างหกหนึ่งเก้าสองครับหกหนึ่งเก้าสอง สามตัวบน เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์สาม แปดหกสอง หกหนึ่งศูนย์ หกศูนย์ห้าครับ สองตัวบนล่างเก้าสองเก้าหกเจ็ดเก้าหกหนึ่งหกสองสามห้าครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ ลองมาเปรียบเทียบสองสำนักดูครับพี่น้องครับ เลขหกหางแม่สระบุรีมีบ่ครับพี่น้องเนาะติดบ่ครับ เก้าสองสองเก้าครับผมมี ครับ เก้าหกหกเก้า หกสองสองหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ หกหนึ่งหนึ่งหก ครับหกสองสามห้ามีครบครับพี่น้องเนาะ มีครบทั้งสามอ่าทั้งหกหางครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ เอาทีละทีละสำนักครับพี่น้องเนาะพี่น้องติดตาไล่ครับผมนี่ แคปหน้าจอเด้อครับผมพ่อนครนายกครับผม หลักร้อยหนึ่งสี่ห้าเจ็ดครับผม หมดว่าหันเขาหลักร้อยแปดครับ แล้วก็ แม่สระบุรีครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องชุดสามสิบหก หางพ่อนครนายกครับมีตัวเด่นตัวดังดึงออกมาครับพี่น้องเนาะตอนนี้เลข เด่นยอดฮิตห้าหกเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับผม ครับลองเอามาดึงแต่ว่าเลขล่างกัน ตอนนี้ กระแสมาแรงครับพี่น้องเนาะคือเลขเก่าครับผมก็ลองเอามาดึงออกมาก็ได้ครับผมเลขพ่อนครนายกครับ นี่แหละครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมหกสิบหกครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องสองตัวสามตัวบนล่างครับพี่น้องเนาะหนึ่งตุลาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ